Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Ann Journey นะคะ วันนี้นะคะแอนจะมาทำคลิปนะคะ pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าข่าวดีเรื่องความรักของคุณนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ แต่ว่าย้ำว่าเป็นเรื่องของข่าวดีนะคะ ไม่ว่าจะเลือกกองไหนก็คือจะเป็นข่าวดีทั้งนั้นนะคะ มีกองที่ 1 ภาพที่ 1 นะคะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 แล้วก็ภาพที่ 4 นะคะ ในคลิปนี้นะคะแอนจะทำเป็นคลิปสั้นนะคะ จะเปิดไพ่ไว้ทั้งหมดนะคะ กองละ 3 ใบนะคะ โอเคนะ ให้เพื่อนๆนะคะทำสมาธิเลือกภาพที่สะดุดตามากที่สุดนะคะ ถ้ายังเลือกไม่ได้ให้กดพอสไว้ก่อนนะ ถ้าเลือกได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 นะคะ เป็นภาพนี้นะคะ ข่าวดีเรื่องความรักของคุณก่อนสิ้นปีนี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Six of Pentacles นะคะ Two of Swords แล้วก็ Two of Cups ไพ่ออกมาบอกว่านะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะ เคยให้อะไรกับใครไปนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ เงินทองหรือว่าเป็นการช่วยเหลือการ support อะไรต่างๆนะคะ ให้กับคนคนนั้น คนที่คุณรัก คนที่คุณรู้สึกดีด้วยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกสับสน มีความสับสนในตัวเองนะคะ ไม่มั่นใจนะคะว่าเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณ เขารับนะคะ เขารู้สึกอะไรไหมนะคะ กับสิ่งที่คุณทำให้นะคะ ที่ผ่านมานะ ไพ่ Two of Cups นะคะ อยากจะออกมาบอกยืนยันว่าจริงๆอ่ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอ่ะ มันมีความเท่าเทียมกันอยู่ตรงนี้นะคะ คือคุณรู้สึกกับเขา เขาก็รู้สึกกับคุณเหมือนกัน ก็คือมันเป็นความรักที่เท่ากัน แต่ว่า Two of Cups นะคะ มันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ได้ถูกเปิดเผย ให้กับคนอื่นได้รับรู้ เหมือนอาจจะเป็นเรื่องที่รับรู้กันแค่2คนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขานะคะ ไม่ได้แสดงออกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยที่ผ่านมา อาจจะมีการ ปิดกั้นหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็รู้แต่ว่าทำเป็นนิ่ง หรือว่าทำเป็นไม่สนใจทำเป็นเมินนะคะ คุณนะคะ แต่หลังจากเนี้ยข่าวดีก็คือเขาอ่ะจะกลับมาให้สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกนะคะ การช่วยเหลือการ support หรือว่า เป็นเรื่องของเงินทองอะไรก็ตามอ่ะ คนคนนี้เขาจะกลับมาตอบแทนคุณนะเขาจะกลับมาดูแลคุณมาใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะ เหมือนกับจะ เป็นฝ่ายให้คุณบ้างนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะให้เขาไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ย นะคะเหมือนกับจริงๆแล้วอ่ะเขารู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าเขารู้สึกไงกับคุณเขาก็มีความรักมีความจริงใจให้กับคุณเหมือนกัน มันก็เป็นความรักที่เท่าเทียมกันแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างให้คุณสับสนดูเหมือนเขาแบบไม่ได้ต้องการความรักจากคุณหรือเปล่าหรือว่าเขาแบบคือเขาอาจจะดูไม่ได้แสดงออกอะไรนะคะดูนิ่งๆ ดูอ่านใจยากอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็รักคุณเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ ข่าวดีนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ก็คือเขาจะกลับมา ดูแลคุณ เทคแคร์คุณนะคะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณแล้วก็ ในบางเคสนะคะบางคนอาจจะมีการบอกความรู้สึกสารภาพความรู้สึกนะคะว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกไงกับคุณได้เหมือนกันนะ ก่อนสิ้นปีนี้นะคะน่าจะเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ สำหรับลัคนาราศีธาตุนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะไม่ตัวคุณและตัวเขานะคะจะเด่นๆเลยนะคะจะเป็นธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไม่ตัวคุณและไม่ตัวคุณก็เป็นตัวเขานะคะโอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะเป็นภาพนี้นะคะข่าวดีเรื่องความรักของคุณก่อนสิ้นปีนะคะเป็นเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Seven of Wands นะคะ Page of Swords นะคะแล้วก็ Ten of Pentacles นะ สำหรับข่าวดีของคุณนะคะก่อนหน้านี้นะคะอาจจะนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอ่ะมันอาจจะมีการเอาชนะกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอาจจะมีการไม่ยอมกันนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันหรือว่าไม่เข้าใจกันในเรื่องของคำพูดหรือว่าอาจจะมีการเอาชนะกันเนี่ยแหละค่ะในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีคนใดคนหนึ่งนะคะที่มีนิสัยเหมือนเด็กหรือว่าทำตัวเหมือนเด็กไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันมีความ ไม่ยอมกันนะคะในความสัมพันธ์นะ จนคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะในความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีอุปสรรคเยอะนะคะ แล้วพอคุณรู้สึกว่าโอเคแหละคุณอาจจะโฟกัสเรื่องของความรักน้อยลงคุณอาจจะหันมาดูแลตัวเองนะคะมา รักตัวเองมากขึ้นน่ะ แต่ว่าคนคนนี้ค่ะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เรื่องความรักกับคุณน่ะเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปมันจะมีการพยายามนะคะเพื่อที่จะมีคุณในชีวิตอ่ะจะมีใครบางคนนะคะที่ก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะเคยไม่เข้าใจกันนะคะมีเรื่องผิดใจกันหรือว่ามีการเอาชนะกันในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยแหละเขาจะกลับมาเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะคือเขาจะพยายามนะคะคือเขาจะไม่ยอมเสียคุณไปนะแอนมองว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่ดี perfect นะคะแล้วก็เป็นคนที่รักตัวเองดูแลตัวเองได้คือเขาชอบนะคะ เขาจะมาพยายามนะคะ ในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งคือจะไม่ยอมเสียคุณไป ไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะ แล้วแอนมองว่าเรื่องของข่าวดีคือคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์กับ connection ที่คุณกำลังดิวอยู่ หรือว่าอาจจะก่อนหน้านี้มีปัญหาไม่เข้าใจกัน จะมีการสื่อสารนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารมาจากทางฝั่งเขาเป็นได้นะคะ เพราะว่าแอดมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่เหมือนกับประมาณว่าส่องคุณนะคะ มานานแล้ว หรือว่าเป็นคนที่ชอบส่องชอบมองคุณนะคะ แล้วก็คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้นะคะ พลังงานจะออกมาในลักษณะรูปแบบนี้นะ คราวนี้คนคนนี้เขาจะพยายามทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะได้มีคุณในชีวิตอะ เขารู้สึกว่าเขาจะเสียคุณไปไม่ได้นะคะ แล้วคนคนนี้แอนมองว่าเขาอะไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรก็ตามแต่หลังจากนี้นะคะ เขาจะไม่ยอมแพ้แล้วนะคะ แล้วเขาอ่ะจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณอ่ะมีความสุข จะดูแลคุณมากขึ้นน่ะ แอนมองว่าตัวเขาอ่ะเหมือน คือไม่ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีความเป็นเด็กหรือว่ามีความเอาแต่ใจบ้างนะคะ แต่ว่าเขาไม่อยากเสียคุณไป แล้วก็จะไม่ยอมเสียคุณไปอ่ะ แอนมองว่าคนคนนี้เขาจะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น จะดูแลคุณมากยิ่งขึ้นหรือจะมีการ take action ที่มากขึ้นนะคะ ให้คุณได้รู้ว่า เขาไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปอะค่ะ เพราะว่าแอนมองว่าพลังงานของคุณน่ะ มันเหมือนเป็นคนที่แบบหันมาโฟกัสตัวเองรักตัวเองแล้ว เหมือนกับไม่อยากทะเลาะไม่อยากมีปัญหารู้สึกว่าอุปสรรคนะคะ ในความสัมพันธ์นี้มันเยอะแต่ว่าคนคนนี้จะไม่ยอมปล่อยคุณไปอะเขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น จะมาดูแลคุณ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่แบบมุ่งมั่นนะคะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ คุณอาจจะได้มีความสุขมากขึ้น คุณจะได้รีแลกซ์มากขึ้น ได้มีความสุขมากขึ้น รู้สึกแบบ ว่าความสัมพันธ์มันไม่ toxic เหมือนครั้งก่อนนะคะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะลัคนาราศีนะคะ ที่เด่นๆไม่เป็นของคุณก็ของเขานะคะ จะมีเป็นธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ที่เด่นๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ เป็นภาพนี้นะคะ ข่าวดีเรื่องความรักของคุณก่อนสิ้นปีนี้นะคะ เป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Ten of Wands นะคะ Five of Cups นะคะ แล้วก็ The Fool นะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ ข่าวดีของคุณนะคะ ก็คือนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ เคยรู้สึกเป็นกังวล รู้สึกเครียดนะคะ รู้สึกหาทางออกกับความสัมพันธ์นี้ไม่เจอ อาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน มันดูเป็นไปได้ยากนะคะ คนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นคนที่รักอิสระมากๆหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบ ยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน แบบผูกมัดนะคะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่ว่าแอนมองเห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาคนนั้นนะคะที่เคยทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจอะไรก็ตามน่ะคือคนคนนี้เหมือนเขาอ่ะได้คิดทบทวนแล้ว เขารู้สึกเสียใจนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังในตัวเขาแล้วก็เขารู้สึกเสียใจกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมีใครบางคนกำลังรู้สึกผิดหวังในตัวเองรู้สึกเสียใจนะรู้สึกว่าเขาทำให้เรื่องทั้งหมดมันยุ่งยากแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูวุ่นวายนะคะ เพราะว่าความที่เขาอาจจะ รู้สึก ไม่กล้าเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าคนคนนี้แอนมองว่าเขาอ่ะไม่ยอมแพ้กับความสัมพันธ์เนี้ย The Fool ขึ้นนะคะมันหมายถึงว่าตัวเขาอ่ะอยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอ่ะ มันน่าจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ที่เป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะเพราะว่าเขาอ่ะเสียใจกับเรื่องราวต่างๆเขารู้สึกผิดนะคะรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้อะค่ะทำให้คุณผิดหวังในตัวเขาบ้างหรือว่าอะไรก็ตามแต่แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของคนในอดีตที่รู้สึก ผิดหวังในตัวเองแล้วก็รู้สึก ทำทุกอย่าง พังนะคะด้วยตัวของเขาเองอะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นความรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจนะคะแล้วก็ไม่เคยที่จะ move on ไปจากคุณได้เลย คนคนนี้เขาอยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะ อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอ่ะมันได้มีการเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะว่าคนคนนี้แอนมองว่าเขาอ่ะลืมคุณไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ตัดคุณไปได้หรือว่าไม่สามารถที่จะ ไปมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้เพราะว่าเขายัง มีความรู้สึกรักมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ไม่ว่าอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้มันจะยากหรือว่ามันจะเหนื่อยจะหนักแค่ไหนหรือว่าคุณอาจจะไม่ได้ต้องการเขาแล้วอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าคนคนนี้ เขาจะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณมันจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นะคะกับคนคนนี้แต่แอนมองว่า The Fool ใบนี้มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะเหมือนเป็นการเกิดใหม่เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ อีกรูปแบบหนึ่งเลยนะ คุณจะมีความสุขคุณจะรู้สึกเป็นอิสระคุณจะรู้สึกสบายใจนะคะกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ เพราะว่า เหมือนเขาได้คิดทบทวนแล้วแหละนะคะ ว่าเขาน่าจะเสียคุณไปไม่ได้จริงๆนะคะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะข่าวดีก็คือจะมีใครบางคนนะคะที่รู้สึกเสียใจมากๆผิดหวังมากๆที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูยากมันดูเป็นไปไม่ได้มันดู วุ่นวายไปหมดนะคะเขาเสียใจแล้วเขาก็รู้สึกผิดมากๆเขาจะมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะแต่ว่าคนคนนี้เขาจะมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดว่าคุณให้โอกาสเขาแอนมองว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้นนะคะมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะ สำหรับลัคนาราศีธาตุนะคะ จะมีเป็นเด่นๆนะคะจะมีเป็นธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะคะไม่ของคุณก็ของเขานะโอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่4นะคะเป็นภาพนี้นะคะ ข่าวดีเรื่องความรักอะไรของคุณนะคะที่คุณจะได้รับก่อนสิ้นปีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Ten of Swords นะคะ Three of Pentacles นะคะแล้วก็ The Devil นะ ข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาหรือว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะมันมีใครบางคนที่รู้สึกเจ็บปวดในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ที่มีความเจ็บปวดหรือว่ามันมีความ toxic เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนคุยหรือว่าเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วอะแอนมองว่าเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะ ข่าวดีก็คือคนคนนี้เขารู้สึกผิดนะคะรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเสียใจในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ มีใครบางคนนะคะที่ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ตัดคุณได้เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ เขาพยายามที่จะไปจากคุณก็ไปไม่รอดนะคะเพราะว่าขึ้นเดวิลนะมันเป็นความรู้สึกที่แบบไปไหนไม่รอดเอาออกจากหัวไม่ได้นะคะเสพติดคุณมากนะคะ ข่าวดีก็คือจะมีพลังงานของคนลักษณะแบบนี้นะคะเป็นคนเก่าๆหรือว่าเป็นคนที่ เคยเจ็บปวดในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามาหรือว่าเขาอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บปวดหรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาเองที่ รู้สึกเจ็บปวดนะคะตอนนี้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์อะ เขาจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณอยากพูดคุยอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะอยากปรับความเข้าใจกับคุณน่ะมีใครบางคนที่ตอนนี้รู้สึกเจ็บปวดมากๆรู้สึกเสียคุณไปไม่ได้เลยรู้สึก เอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะค่ะ รู้สึก เหมือนกับเขาคิดเรื่องคุณอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไรทำงานหรือทำอะไรก็ตามแต่จะต้องมีเรื่องของคุณน่ะเข้ามากวนใจเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาจะทนไม่ได้ แล้วก็เหมือนเขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ อยากพูด อยากคุย อยากปรับความเข้าใจกับคุณ อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอ่ะ มันดำเนินต่อไปได้นะคะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะ ซึ่งแอนมองว่ามันเป็นข่าวดีเรื่องความรัก นั่นหมายถึงว่า คุณน่าจะมีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้กับใครบางคน ซึ่งอาจจะเป็นคนคนนี้ แล้วคุณอาจจะ ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ แอนก็ไม่ได้ลงลึกนะคะ ว่ามันจะ เป็นในรูปแบบไหน แต่ว่าที่แน่ๆ มันมีการเสียใจ มันมีการผิดหวัง มันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งแอนมองว่ามันจะเป็นฝั่งเขาอะค่ะ แล้วเขาจะอยากพูดอยากคุยกับคุณน่ะ เหมือนจะมีการติดต่อสื่อสารมาพูดมาคุยมาดีลกันนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าแอนมองว่าเขาอะขาดคุณไม่ได้จริงๆ เขาเสพติดคุณมาก เขา เนี่ยแหละ เดวิลนะคะ คือคนที่แบบไปไหนไม่รอดนะคะ ไปไหนไม่รอด แล้วก็เหมือนกับถูกพันธนาการไว้ คิดแต่เรื่องคุณนะคะ เอาคุณออกจากหัว เอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้เลยนะคะ คนแบบนี้เนี่ยแหละ เขาจะ ติดต่อสื่อสารมาพูดมาคุยกับคุณนะคะ อาจจะมีการวางแผนในเรื่องความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีการติดต่อสื่อสารผ่านเพื่อนก็ได้นะ อาจจะมีการเข้าหาทางเพื่อนคุณได้เหมือนกัน หรือว่าอาจจะพูดคุยกับคุณโดยตรงได้เหมือนกันนะคะ มันเป็นได้เหมือน2กรณีเหมือนกันนะ แต่ว่าแอนมองว่ามันจะเป็นข่าวดี เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะคุณก็เหมือนกับ น่าจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคนคนนี้อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของความรักนะคะ pick a card หัวข้อนี้แอนจะอ่านในเรื่องความรักเน้นๆนะคะ แล้วก็มันเหมือนเป็นข่าวดีเรื่องความรักนะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ ลัคนาราศีนะคะ จะเด่นๆไปทางธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าข่าวดีเรื่องความรักอะไรนะคะ ที่คุณจะได้รับก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามกดไลค์กด Subscribe Channel ของแอนนะคะ ทั้งผู้ชมใหม่และผู้ชมเก่านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวทำ time stamp ไว้ตรงใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ